อยู่กับช่อง NKR กันเหมือนเคยเลยนะคะ วันนี้ช่องของเราเนี่ยได้รวบรวมเกมมือถือมาใหม่น่าเล่นประจำสัปดาห์ จะมีเกมอะไรบ้างเนี่ยต้องตามไปดูกันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปชมเนี่ยฝากเพื่อนๆกด sub กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
สวัสดีครับ มีร้านเติมเกมดีๆจะมาแนะนำร้านเติม .in.th วิธีการใช้งานเนี่ยเราต้องสมัครสมาชิกกันก่อนนะ แต่ผมจะแนะนำเป็นเข้าสู่ระบบตอนนี้เลยง่ายดีนะ อันนี้ผมก็เข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อย ส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นทางด้านของการเติมเงิน เติมเงินเนี่ยมีทั้งอังเปานะครับ แล้วก็ธนาคารนะครับ พอเราเติมเงินเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเลยก็จะมีทางด้านของเกม CM อยู่เนาะ พอเข้ามา CM เนี่ยครับมันต้องใส่ CS code นะครับ แล้วก็ copy มาวางได้เลยจากในตัวเกมเนาะ ส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นทางด้านของเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็เลือกราคาของทางด้าน Ruby ได้เลย แล้วก็ใครมาจากช่อง NKR นะครับ สามารถใช้โค้ดได้เลยครับ หรือว่าคูปองตรงนี้นะ ยืนยันก็จะลดราคาให้ 1%สูงสุด 100 บาทเนาะ กดยอมรับนะครับกับราคาที่เราจะซื้อเนาะ แล้วก็ชำระเงินนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะ ผมก็จะขึ้นราคาของเกมนี้ให้อีกทีนึงครับ ราคาตามนี้เลยนะครับ ใครเล่นเกมอื่นก็สามารถเติมได้นะจากร้านค้าเติม .in.th นะครับ มีทั้ง Valorant นะครับ ROV Free Fire แล้วก็ League of Legends เติมไวเติมง่ายนะครับ เติมสะดวกรวดเร็วทันใจแน่นอน
เกมที่ 7 ค่ะ Tetragon Puzzle Game ในโลกที่เต็มไปด้วยเครื่องบินและหอคอยเคลื่อนที่ ลูเซียนเนี่ยต้องใช้พลังที่เพิ่งค้นพบเพื่อควบคุมสภาพแวดล้อม และตอบโต้กับแรงโน้มถ่วง เพื่อสิ้นสุดการเดินทาง และเพื่อตามหาลูกชายที่ถูกจับตัวไป ภายในเกมเนี่ยเป็นภาพ 2 มิติ Tetragon เป็นประสบการณ์การเล่นเกมที่ลื่นไหล และสมจริง ที่ผสมผสานการเล่าเรื่องและรูปแบบการเล่นในแบบที่ไม่เหมือนใคร ฟังก์ชันการหมุนของโลก ร่วมกับกลไกการจัดแพลตฟอร์มสร้างสถานการณ์ที่น่าสนใจที่จะท้าทายความคิดเชิงตรรกะของคุณ ด้วยปริศนาที่ท้าทายแม้กระทั่งผู้เล่นที่มีประสบการณ์มากที่สุดที่ไหนสักแห่งในมิติอื่น มีโลกที่สร้างจากเครื่องบิน ระนาบเหล่านี้โคจรรอบอัญมณีศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกได้ว่าเททราเกนไม่มีความชั่วร้ายในโลกนี้ ทุกสิ่งเคยเติบโตได้ดีและบังเกิดผล จนกระทั่งมีพลังงานประหลาดปรากฏขึ้น สิ่งมีชีวิตแห่งความมืดที่เกิดจากพลังงานนี้ ตั้งใจจะทำลายเททราเกนโดยนำความโกลาหลมาสู่เททรากอน ในที่สุดสิ่งมีชีวิตก็บรรลุจุดประสงค์และอัญมณีเททราเกนก็แตกสลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ความตั้งใจของเททรากอนเนี่ยที่ใช้พลังงานทั้งหมดกักขังสิ่งมีชีวิตแห่งความมืด แต่มันก็สายเกินไปที่จะช่วยอัญมณี ตอนนี้โลกต้องการจะเลี้ยงเททราเกนช็อตใหม่อย่างเหมาะสม ในขณะเดียวกันในโลกของลูเซียนลูกชายที่ขี้เบื่อของเขาเนี่ยตามเขาเข้าไปในป่า เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง เมื่อลูเซียนรู้ว่าลูกชายของเขาหายตัวไป นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางของพ่อที่ต้องตามหาลูกชายที่หายสาบสูญไปในโลกใบใหม่ที่ไม่มีใครรู้จัก ผู้เล่นต้องออกสำรวจมากกว่า 50 ด่านใน4โลกที่แตกต่างกัน ไขปริศนาและตอบโต้กับตัวละครในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน ซึ่งมีทั้งไฟ หิน ป่า และความลึกลับมากมายค่ะ เกมที่ 6 Bloodline Heroes of Lithas โลกแห่ง Lithas กำลังรอคุณอยู่ มาเป็น High Guardian คนต่อไป ผู้นำแห่ง City of Light และเริ่ม
I slew the god of darkness.
เดินทางครั้งยิ่งใหญ่ผ่านอาณาจักรของลิทัส
In the age that followed,
โลกแฟนตาซีที่มีวัฒนธรรมและเชื้อชาติที่หลากหลายพบกับกลุ่มไลแคนปีศาจกึ่งเอลฟ์ออร์คและอีกมากมาย
my champions would bring order to the world of Lithas,
รวมพวกเขาเข้าด้วยกันในแคมเปญของคุณนำพวกเขามาอยู่ข้างคุณในฐานะแชมเปี้ยนที่ทรงพลังในสนามรบ
and from their bloodlines, new champions would arise. My guardians,
แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด สร้างความสัมพันธ์ ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นดึงดูดพวกเขาในฐานะสหาย
defenders of my holy city, were accepted,
เพื่อรวมสายเลือดของคุณให้เป็นหนึ่งเดียว
sealed away.
และ สร้างแชมเปี้ยนคนใหม่ที่ทรงพลังยิ่งกว่า
But I slumber.
ซึ่งเป็นทายาทรุ่นใหม่ที่จะต่อสู้เคียงข้างคุณเมล็ดพันธุ์แห่งความโกลาหลได้แพร่กระจายไป ทั่วแผ่นดิน
For as I slept,
แตกเป็นเสี่ยงๆและแบ่ง
the seeds of chaos crept back into my world,
เผ่าออกจาก กันมันจะเป็นงานของแชมเปี้ยนหลายรุ่นในการฟื้นฟูความสงบ
and I awoke to my city
เรียบร้อยคุณมีสายเลือดของผู้พิทักษ์ชั้นสูงโบราณ คุณคนเดียวที่มีความกล้าหาญและความแข็งแกร่ง
Now rebellion bloodied the streets,
ที่จะสามารถสั่งการกองกำลังเหล่านี้
and the ranks of my guardians have dwindled away.
ทั้งในปัจจุบันและอนาคตเพื่อชัยชนะได้ เกมที่ 5 Dungeon Survival เกม IO เอาชีวิตรอดใน dungeon ที่คุณสามารถสนุกไปกับกราฟิกพิกเซลที่ได้รับแรงบันดาลใจย้อนยุค เล่นเป็น mage ที่ถูกเนรเทศ ออกจากกองกำลังที่ไม่รู้จักและเอาชีวิตรอดจาก dungeon เอาชนะสัตว์ประหลาดอย่างซอมบี้และแวมไพร์ที่มาจากทุกทิศทุกทาง ด้วยการรวมสมบัติและทักษะต่างๆ และฝ่าด่านทดสอบ กลายเป็นผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายโดยใช้องค์ประกอบอันธพาลท่ามกลางคลื่นของสัตว์ประหลาดหลากหลายชนิดที่เปลี่ยนไปในแต่ละรอบ สัมผัสความตื่นเต้นของเกมเอาชีวิตรอด IO ไม่ต้องพูดถึงการควบคุมที่ซับซ้อน สังหารฝูงสัตว์ประหลาดด้วยการควบคุมด้วยมือและเอาชีวิตรอด เรียกผู้วิเศษ 20 คนพร้อมเวทมนต์คาถาเฉพาะตัว ตั้งแต่เวทมนต์ยิงปืนไปจนถึงหลุมดำ อุกกาบาตและอื่นๆ สร้างกองกำลังพิเศษของคุณและเป็นผู้รอดชีวิต เอาชีวิตรอดในสนามรบด้วยทักษะที่ตื่นขึ้นใหม่ ผ่านการผสมผสานระหว่างทักษะเชิงรุกและเชิงรับ เอาชีวิตรอดด้วยพลังเวทมนต์ของคุณ ด้วยพลังของวัตถุโบราณต่างๆ และสร้างขึ้นมาใหม่เป็นเวทมนต์ใหม่ เป็นผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายในด่านที่มีธีมหลากหลาย รวมถึงถ้ำภูเขาไฟ ทะเล ทะเลทราย dungeon ปราสาท และอื่นๆ อีกมากมายค่ะ เกมที่ 4 Too Hot to Handle 2 NETFLIX สำหรับสมาชิก NETFLIX โดยเฉพาะ เตรียมสนุกกับเกมเนื้อเรื่องแบบ Interactive ที่สร้างจากซีรีส์เรียลิตี้สุดฮิตของ
Hello, I'm Lana.
NETFLIX ในภาคใหม่ที่ร้อนแรงยิ่งขึ้นไขว่คว้าความรักหรือทุ่มสุดตัวด้วยการเสี่ยงแหกกฎความรักสุดหินของลาน่า เปลี่ยนลุคเพื่อสานสัมพันธ์กับหนุ่มสาวโสดหน้าตาดีกลุ่มใหม่บนเกาะสวรรค์ในเกมเนื้อเรื่องแบบ Interactive นี้ คุณสามารถสัมผัสความรักและบรรยากาศสุดร้อนแรงได้ ปรับแต่งลุคของคุณได้หลายแบบยิ่งกว่าเดิม เพื่อช่วงชิงความรักมาให้ได้ แต่งตัวแบบจัดเต็มเพื่อต้อนรับฤดูร้อนแห่งความรักสุดซาบซ่าบนเกาะแห่ง
No kissing, no heavy petting, and no sex.
นี้ มีเสื้อผ้าหน้าผม แบบใหม่ๆ ให้ เลือกมากมายไว้ตกแต่งอวตารของคุณ ตั้งแต่รูปตา จุดบนใบหน้า สไตล์การแต่งหน้า ไปจนถึงอุปกรณ์สวมใส่ทางการแพทย์ คุณกำหนดลุคได้เองเลย ในเกมเนื้อเรื่องแบบ Interactive ใหม่ของ
Flagrant rule breaker.
NETFLIX นี้ ราศีของคุณคืออะไร ฟ้าจะกำหนดคู่แท้ให้คุณไหมนะ ตอนนี้คุณสามารถเลือกจากราศีและดูลักษณะของคู่แท้ที่เข้ากันได้ผ่านเรื่องราวแบบ interactive บนเกาะแห่งนี้ ไม่ถนัดโหราศาสตร์ก็ไม่เป็นไรค่ะ คุณสามารถสานสัมพันธ์แบบรักแท้บนเกาะได้ด้วยวิธีอื่นๆ ในเกมเนื้อเรื่องแบบ interactive นี้มีงานอดิเรกให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคนชอบออกกำลังกาย หรือหนอนหนังสือ นักกิจกรรม หรือคนข้างรถ คุณสามารถเลือกสิ่งที่สนใจได้ 3 อย่างจากตัวเลือกนับ10ในเมนูสร้างอวตารปลดล็อกแชทเนื้อเรื่องสุดพิเศษกับตัวละครบนเกาะที่มีความสนใจเหมือนกับคุณ
Hello, I'm Lana.
มิตรภาพสำคัญไม่แพ้ความรักในเกมเนี่ยเรื่องราวแบบ interactive นี้กูรูด้านความรักจาก Netflix มาเซอร์ไพรส์ถึงที่ ถ้าคุณไม่มีดวงเรื่องความรักโคอี้เวสคนดังจากซีรีส์เรียลิตี้ของ Netflix ช่วยได้ ในเกมเนื้อเรื่อง ในเกมนี้อวตารของโคอี้จะจัดการเวิร์กช็อปเพื่อช่วยให้คุณก้าวหน้าทั้งเรื่องหัวใจและเรื่องส่วนตัว เล่นเนื้อเรื่องซ้ำได้ทันทีหากคุณ
No kissing, no heavy petting, and no sex.
พลาดฉากสำคัญ สุดประทับใจบนเกาะก็สามารถเริ่มบททันที เพื่อเพิ่มโอกาสในการตามหารักแท้ อยากเริ่มใหม่ใช่ไหม คุณสามารถเล่นซ้ำได้ทั้งซีซั่นตั้งแต่ต้นจนจบ อย่าปล่อยให้ความรักหลุดลอยไปในเรื่องราว interactive นี้ ต้องเป็นสมาชิก Netflix เท่านั้นถึงจะเล่นได้ เกมที่ 3 Defense Derby Global Defense Derby สุดยอดเกมกลยุทธ์แนวใหม่ Battle Royale ที่คุณจะต้องวัดใจในการเดิมพันเพื่อชิงผู้พิทักษ์มาต่อสู้ในสนามรบโชว์เหนือในการวางแผนแบบ Real Time PVP เพื่อป้องกันปราสาทและได้รับชัยชนะจากการเป็นผู้รอดชีวิตคนสุดท้าย โหมด Derby PVP กับ 4 ผู้ท้าชิง L Defense Derby ฮีโร่ผู้พิทักษ์สัมผัสความตึงในการวางแผนเพื่อเอาชีวิตรอด ด้วยการป้องกันปราสาทแบบ Real Time PVP ต่อสู้กับ monster ที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ จนกว่าจะเหลือผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียว ระบบประมูล unit L Defense Derby เดิมพันชัยชนะด้วย Derby Chip ประมูล unit สุดเจ๋งมาร่วมทีมต่อสู้ ตั้งแต่การวัดใจคู่แข่งในการเสนอราคา ไปจนถึงการพลิกเกมด้วยการจัดวางผู้พิทักษ์กลยุทธ์ที่ดีที่สุดเท่านั้นที่จะปกป้องปราสาทของคุณไว้ได้ จัด deck แบบบิงโก 3x3 L Defense Derby จัดวางผู้พิทักษ์ด้วยเทคนิคที่คุ้นเคยอย่างบิงโก 3x3 เพื่อเพิ่ม buff พลังโจมตีในการ PVP ผสม combo เผ่า และสายการต่อสู้คำนวณระยะโจมตีและ skill ของตัวละครเพื่อจัดทัพที่แข็งแกร่งที่สุด การเดินทางของผู้พิทักษ์ L Defense Derby เสริมแกร่งด้วยการปลดล็อกไอเทมและของรางวัลมากมาย ทั้ง skin แต่งปราสาทและทรัพยากรต่างๆ ในการอัปเกรด แข่งขันกับผู้เล่นจากทั่วโลกไต่ขึ้นสู่ rank ที่สูงสุด เพื่อก้าวสู่การแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ โหมด PVE ที่หลากหลาย L Defense Derby ท้าทายทุกสถิติ และก้าวข้ามขีดจำกัดของตนเองในโหมด Beast ต่อสู้กับ monster สุดโหดใน dungeon สะสมรางวัลจากการป้องกันปราสาทในโหมด Idle วัดฝีมือกับเพื่อนในโหมด Derby กระชับมิตร เกมที่ 2 Roto Forge Roto Forge เป็นเกม 2D Battle Hell พลังงานสูงที่รวมเอาการกระทำที่รวดเร็วเข้ากับการเล่นเกมที่ท้าทาย Twin Stick Shooter จะทดสอบทักษะและปฏิกิริยาตอบสนองของคุณใน 9 แห่ง ด้วยการออกแบบที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งเต็มไปด้วยศัตรูและอุปสรรค Roto Forge เปิดให้ทดลองเล่นฟรีจำเป็นต้องซื้อในแอปเพื่อปลดล็อกเกมเต็ม ในฐานะผู้ฝึกของ Roto Forge คุณจะได้เริ่มทำภารกิจมากมาย เพื่อเติมเต็มความต้องการของเจ้านายคุณ โลกที่แตกต่างของเกม จะพาคุณผ่านสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ตั้งแต่ป่าที่อันตรายไปจนถึงเมืองแห่งสลามและอีกมากมาย เพื่อเอาชนะความท้าทายเหล่านี้ คุณต้องปลดล็อกอาวุธใหม่ด้วยสไตล์การยิงที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งจะช่วยให้คุณยิงและหมุนตัวไปตามภูมิประเทศที่มีสีสันของเกม นอกจากระดับหลักของเกมแล้ว Photo Force ยังมีการต่อสู้กับบอสที่ท้าทายอีก 10 แบบ การต่อสู้เหล่านี้คือบททดสอบทักษะขั้นสูงสุดของคุณ ซึ่งต้องอาศัยการตอบสนองที่รวดเร็ว การคิดเชิงกลยุทธ์ และจังหวะที่แม่นยำในการเอาชนะ ปิดท้ายกันที่เกมที่ 1 Space Invaders World Defense AR Space Invaders ได้กลับมาเพื่อยึดครองโลก ครั้งนี้มาจากต่างมิติ เข้าร่วมทีมป้องกันเพื่อค้นหาและเอาชนะ Space Invaders ในละแวกของคุณ ในฐานะสมาชิกของกองกำลังนักบินชั้นยอด คุณจะต้องปกป้องพื้นที่ของคุณจากการถูกรุกราน ในประสบการณ์เกมที่สมจริงและไม่เคยมีมาก่อน มีส่วนร่วมในการทำภารกิจข้ามมิติ จากความเป็นจริงเสริมไปจนถึงโลกคู่ขนานของผู้บุกรุก ความสำเร็จเนี่ยจะทำให้คุณได้รับคะแนนสูงสุด รวมถึงโบนัสพิเศษจากการเพิ่มพลัง ฉลองครบรอบ 45 ปีของ Space Invaders รุ่นดั้งเดิม และสำรวจอนาคตของเกมด้วยการเปลี่ยนโลกของคุณให้เป็นสนามเด็กเล่น Space Invaders Game World Defense ขับเคลื่อนโดย AR Geospatial APIs เพื่อเปลี่ยนพื้นที่ของคุณให้เป็นสนามเด็กเล่นระดับโลก ด้วย Streetscape Geometry API ทำให้ Invaders ถือกำเนิดขึ้นจากอาคารใกล้เคียง และคุณจะกลายเป็นนักบินเพื่อปกป้องเพื่อนบ้านของคุณจากพวกมัน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำ7เกมมือถือมาใหม่น่าเล่นประจำสัปดาห์นี้ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆมีเกมไหนที่น่าเล่นกันบ้างไหมเอ่ยถ้ามีเกมไหนที่น่าเล่นเนี่ยก็ลองดาวน์โหลดมาเล่นกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมจนจบคลิปขอบคุณค่ะบ๊ายบาย